Gossip Star บันเทิงวันนี้ค่ะ เราเริ่มต้นกันด้วยมหกรรมความบันเทิงสุดยิ่งใหญ่นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับงาน MONO29 PATTAYA COUNTDOWN 2022 นะคะ ที่ต้องบอกว่าวันแรกเนี่ยก็ได้ขนทัพศิลปินมาเสิร์ฟความสุขความสนุกกันแบบจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ เปิดฉากความสนุกกันแล้วนะคะ กับงาน MONO29 PATTAYA COUNTDOWN 2022 ที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคมนี้ ณ แหลมบาลีไฮเมืองพัทยาค่ะ ซึ่งบรรยากาศวันแรกเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นไปอย่างคลึกครื้นนะคะ เมื่อแฟนๆ ได้มาร่วมสนุกส่งท้ายปี ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันโควิด -19 ค่ะ โดยหน้างานก็มีบูธกิจกรรมของทางช่อง MONO29 นะคะ ที่ให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ลุ้นรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันด้วยค่ะก่อนที่จะมาระเบิดความมันกับคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่นะคะ ที่นักร้องสาวเสียงสวยโบกี้ไลออนค่ะ ก็ขอทำหน้าที่เปิดเวทีเสิร์ฟเพลงเพราะๆให้แฟนๆ ได้อุ่นเครื่องกัน แต่ความมันก็ต้องคูณ 2 เลยนะคะ เมื่อถึงคิวของแรปเปอร์หนุ่มปู่จานลองไมค์ค่ะ ก็ได้ขนเพลงแดนซ์มาเอาใจแฟนๆ กันแบบเต็มที่ส่วนด้านนักร้องสุดอบอุ่นนะคะ พี่ป๊อปปองกูลก็ไม่น้อยหน้าค่ะนำเพลงเศร้าแล้วก็เพลงสนุกเนี่ยมาเสิร์ฟด้วยเช่นกันแต่ที่ได้ใจแฟนๆ สุดๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นพี่ปามีนะคะ ที่ได้นำเพลงฮิตติดปากของตัวเอง มาระเบิดความมันให้ได้แดนซ์กันอย่างสนุกสนานค่ะ ก่อนที่จะปิดท้ายความสุขค่ำคืนแรกกับหนุ่มกะลาแล้วก็วงโปเตโต้นะคะ ที่มาสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับทุกคนแบบไม่มีกั๊กเลยละค่ะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เหลือไม่กี่คนนะคนใจร้าย
มีให้แค่เท่านี้มีเพียงแค่เท่านี้ไม่มีมากมายดังใครเขามี แล้วมันจะผ่านไป ด้วยดี
คงไว้ได้แค่เพียงสิ่งที่เคยเรียนมา ยังหอมเป็นวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา
เธอเป็นแฟนฉัน
ก็แล้วเมื่อไรน้องฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ
ขอบคุณที่รักกัน ที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโถมเข้ามาใส่
เป็นความสุขแบบมีระยะห่างกันหน่อยนะหลายๆคนที่มาที่นี่มาเจอกันที่พัทยาก็มีความสุขได้แบบนึงก็บทเพลงเตรียมมาเต็มที่ครับแต่ว่าวันนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยเวลาที่มันจำกัดเนี่ยมันอาจจะเล่นได้ไม่เต็มที่มากวันนี้มีศิลปินมากมายเลยยังไงก็แล้วแต่วันนี้คือไม่ว่ามีเวลาแค่ไหนก็จัดเต็มเท่านั้น
นี่ก็จะมีเพลงสนุกซะส่วนใหญ่ค่ะ ก็อย่างน้อยก็ได้หยิบยื่นได้มอบเสียงเพลงนะคะ หวังว่าจะบรรเทาเล็กๆก็ยังดีอะค่ะ
คอนเสิร์ตเนี่ยมันเลยเป็นคอนเสิร์ตหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเราได้เล่นกับผู้ชมสักทีคำว่าคอนเสิร์ตมันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะคือคอนเสิร์ตมันคือการส่งไปเขาส่งมาอะไรเงี้ยวันเนี้ยเป็นคอนเสิร์ตที่ผมคือรู้สึกดีมากๆการที่ผมได้เจอพวกคุณอ่ะมันเติมพลังชีวิต
เหมือนเจอ ญาติพี่น้องเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอนานนะครับ มันก็เป็นความรู้สึกแบบนั้น มันไม่ใช่แค่เราคิดถึงอย่างเดียว เรารู้ว่า ต่างคนต่างคิดถึงกันอ่ะ มันก็เลย connect กันได้เร็วครับ
ส่วนบรรยากาศวันที่ 2 นะคะ วันนี้ 30 ธันวาคมก็ยังคงคึกคักค่ะ ก็มีแฟนเพลงมารอชมศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ทั้ง Wonder Frame The Toys Your Boy TJ J เจตริน Cocktail แล้วก็ลาบานูนค่ะ ที่จะมามอบความสุขให้กับแฟนๆ ผ่านเสียงเพลงเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ สามารถร่วมสนุกกันได้ที่งาน MONO29 PATTAYA COUNTDOWN 2022 ณ แหลมบาลีไฮเมืองพัทยาค่ะ หรือว่าสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้นะคะ ทางช่อง MONO29 Music Station หมายเลข 202 ผ่านทาง 3BB กิกะทีวี เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป ขณะที่ทางช่อง MONO29 ของเราก็จะมีถ่ายทอดสดพรุ่งนี้นะคะ 31 ธันวาคมตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ